สำหรับคันที่ 3 ของเรานะครับ จะเป็น Mazda 2 SKYACTIV นะครับ ตัวแก๊สโซลีน ลูกค้าเลือกเข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่าง ใช้เป็นตัวโช้คอัพ Monroe รุ่น OE Spectrum นะครับ คันนี้นะครับเป็น Mazda 2 SKYACTIV เครื่องแก๊สโซลีนนะครับ ซึ่งโช้คอัพของ Monroe เนี่ยจะแยกระหว่างเครื่องเบนซินและดีเซลนะครับ ต้องเลือกให้ตรงชุดนะครับ ซึ่งทางร้านของเราเนี่ยเก็บทุกชุดอยู่แล้วนะครับ ทั้งเบนซินทั้งดีเซลนะครับผม ก็สามารถเข้ารับบริการได้นะครับ ตัวนี้จะได้เรื่องของความนุ่มนวลหนึบกระชับนะครับ ลดอาการย้วยส่ายนะครับ ขับสนุกมั่นคงมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ และตัวโช้คอัพนะครับ ทนทาน มีประกันยาวนานถึง 1 ปีนะครับ หรือ 20,000 โลนะครับ ถ้าเกิดมีอาการรั่วซึมแตกตายเข้ามาเคลมต้นใหม่ได้ครับ ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับ พร้อมบริการติดตั้ง setup ให้ครบจบในที่เดียวนะครับ รวมถึงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งโช้คที่หนึ่งและไปตั้งศูนย์ที่อื่นให้เสียเวลานะครับ จบในร้านของเราได้เลยสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากใช้โช้คอัพ Monroe นะครับหรือจะอัปเกรดช่วงล่างนะครับให้รถเนี่ยขับสนุกแบบใดนะครับลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ